สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับครูน้ำอีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ครูน้ำจะพามาเรียนเรื่องนี้กันค่ะ ก็คือ part of speech นะคะ เป็นเรื่องที่สำคัญที่เราควรที่จะเรียนรู้ตั้งแต่เริ่มต้นก่อนที่เราจะไปพูดหรือว่าเขียนเลยนั่นเองนะคะ หลายคนนะคะเวลาเรียนภาษาอังกฤษมักจะท่องคำศัพท์นะคะ C A T cat แมว D O G dog สุนัข แต่ว่าไม่สามารถเอาไปใช้ในประโยคได้อย่างถูกต้องนะคะ เพราะว่ายังไม่รู้จัก part of speech นั่นเองค่ะ เพราะว่าคำแต่ละคำในภาษาอังกฤษนะคะ นอกจากมันมีความหมายแล้ว มันยังมีหน้าที่ของมัน ซึ่งมันใช้ไม่เหมือนกันในแต่ละประโยคด้วยนะคะ ในหนึ่งประโยคนี้อะไรที่จะอยู่ต้นประโยค อะไรที่จะอยู่กลางประโยคนะคะ มันจะมีหน้าที่ของมันอยู่ อย่างเช่นตัวอย่างประโยคนี้นะคะ ค่ะ จากประโยคนี้นะคะ The boy yelled help and he saw a brave dog quickly run to the rescue อ่า เห็นไหมคะ ในหนึ่งประโยคพวกนี้นะคะ ประกอบด้วย part of speech หลายอย่างมากเลย อย่างเช่น the boy yelled ก็คือเด็กผู้ชายเนี่ย the เป็น article เห็นไหมคะ boy เป็นเด็กผู้ชาย เป็นคำนาม แล้วก็ yelled ก็คือตะโกนนะคะ เป็นคำกริยานะคะ เห็นไหมคะ แค่ สามคำนี้ก็มี part of speech สาม อย่างแล้วนะคะอ่าแล้วก็ help ก็คือเป็นคำอุทานใช่ไหมคะ แล้วก็ and เป็น conjunction เป็นคำเชื่อม he เป็น pronoun แปลว่าเขาผู้ชาย saw ก็คือ verb เป็นคำกริยานะคะ แปลว่าเห็นใช่ไหม a brave dog brave ก็คือเป็นคำ adjective ที่แปลว่ากล้าหาญเพื่ออธิบายว่า dog ตัวเนี้ยมันกล้าหาญ แล้วก็ quickly ก็เป็นคำ adverb ที่มีหน้าที่อธิบาย run ว่าวิ่งอย่าง quickly ก็คือวิ่งอย่างรวดเร็วนะคะ to the rescue เป็นยังไงคะ หน้าที่ของประโยคในภาษาอังกฤษก็มีหลากหลายเลย ถ้าเรารู้หน้าที่ของมัน เราก็สามารถนำมันมาใช้ได้อย่างถูกต้องนั่นเองค่ะ ค่ะ ดังนั้นนะคะ เวลาที่เราเรียนรู้คำศัพท์นะคะ นอกจากเราจะต้องรู้ความหมายของมันแล้วนะคะ เราควรที่จะรู้ part of speech ก็คือหน้าที่ของมันนั่นเองนะคะ เพื่อที่เวลาเรานำไปใช้เราก็จะได้นำไปใช้ได้อย่างถูกต้องเหมาะสมนั่นเองค่ะ อ่า แล้วเดี๋ยวครูน้ำจะพามาอธิบายละเอียดแต่ละข้อกันนะคะ ค่ะ แล้วในคลิปนี้นะคะครูน้ำจะพามาเรียนรู้ สองคำนี้นะคะ ก็คือ noun กับ adjective นั่นเองนะคะอ่ะเริ่มที่ noun นะคะ noun ก็คือคำนามค่ะ คำนามนี้นะคะก็คือคำที่ใช้เรียกคนสัตว์สิ่งของสถานที่หรือว่าความคิดเหตุการณ์ต่างๆนะคะ เช่น ถ้าเกิดคนนะคะ ก็อาจจะเป็นชื่อของคนนะคะ เช่น ทอม ปีเตอร์ สุดา อะไรอย่างนี้นะคะ เป็นชื่อเฉพาะนะคะ ก็ถือว่าเป็นคำนาม ส่วนสัตว์นะคะ ก็จะเป็น dog เป็น cat อะไรได้หมดเลยนะคะ แล้วก็สิ่งของนะคะ ก็คือเรามองเห็นอะไรในห้องนี้นะคะ ก็คือถือว่าเป็นคำนามทั้งนั้นเลยนะคะ นามนะคะก็มีหน้าที่เป็นประธานของประโยคก็ได้ด้วยนะคะ ต่อมานะคะก็คือคำ adjective นั่นเองนะคะคำ adjective นี้นะคะก็คือคำที่ขยายคำนามนั่นเองค่ะอ่าอย่างที่ครูน้ำบอกไปแล้วนะคะ นามคือทุกสิ่งทุกอย่างเลยที่เรามองเห็นอยู่ตอนนี้เนาะไม่ว่าจะเป็นประตูหน้าต่างผนังอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วคำที่เราอยากจะอธิบายว่านามเหล่านั้นมันเป็นยังไงมันมีสีขาวนะคะ มันมีสีดำมันใหญ่ มันยาว มันสวย มันขี้เหร่ทุกคำเหล่านี้นะคะ ถือว่าเป็นคำ adjective หมดเลยค่ะ ค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมคะสำหรับคำนามกับคำ adjective ถ้าเรารู้จักสองคำนี้แล้วนะคะ เราก็สามารถเอามาแต่งประโยคหรือว่าเอามาเขียนได้อย่างหลากหลายเป็นร้อยเป็นพันประโยคเลย อย่างที่ครูน้ำได้เคยทำคลิปอธิบายไปก่อนหน้านี้แล้วนะคะ ก็คือให้จำโครงสร้างของมันนะคะ แล้วเราก็มาดัดแปลง อย่างเช่นคำว่าประโยคว่า the apple is red the apple is red อ่าเห็นไหมคะ โครงสร้างของมันคือตัวนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้าง the ก็คือ the หรือ the นะคะ ก็คือคำ article ใช่ไหมคะ เอาไว้นำหน้าคำนาม ซึ่งเดี๋ยวครูน้ำจะสอนในคลิปต่อไปนะคะ แล้วก็ apple เป็นคำประเภทไหนกันนะ ถูกต้องค่ะ ก็คือคำนามนั่นเองนะคะ เป็นหน้าที่ทำหน้าที่เป็นประธานของประโยค แล้วก็ is เป็น verb นะคะ เพื่อบอกว่าบ่งบอกว่า apple เนี่ยมันเป็นยังไง มันมีลักษณะยังไงนะคะ ตามด้วย red red ก็คือแปลว่าสีแดงนะคะ เป็นคำ adjective นั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ง่ายมากเลยใช่ไหมคะ แล้วถ้าเราอยากจะดัดแปลงนะคะ เราก็เพียงแค่เอาคำนามมาใส่แทนที่ apple ซึ่งคำนามก็มีเป็นร้อยเป็นพันคำเลยใช่ไหมคะ แล้วเราก็เอาคำ adjective นะคะ มาแทนคำว่า red อ่าอย่างเช่น เอาแค่ apple อย่างเดียวก่อนนะ แล้วเราก็เปลี่ยนคำว่า red เป็นอย่างอื่น อย่างเช่น ถ้าเราอยากจะบอกว่า apple เนี้ยมันมีลักษณะลูกใหญ่ใช่ไหมคะ เราก็ใช้คำว่า big หรือว่าถ้ามันตรงข้ามกันกับใหญ่ก็คือเล็ก ก็คือ small เห็นไหมคะ เราก็จะได้ประโยคเพิ่มมาอีกแล้ว เวลาจำคำศัพท์ adjective เราสามารถจำเป็นทั้งแบบมีความหมายตรงข้ามกันนะคะ เราจะสามารถจำคำศัพท์ได้มากขึ้นนะคะ อย่างเช่น big small thin fat อย่างนี้นั่นเองค่ะ ค่ะ แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าคำศัพท์เนี่ยมันเป็นคำนามหรือเป็นคำ adjective นะคะ เวลาที่เราเห็นคำศัพท์นะคะ ถ้าเราแปลไม่ออกนะคะ เราก็สามารถเปิดพจนานุกรมนะคะ พอเปิดในพจนานุกรมแล้วนอกจากเราจะรู้ความหมายของมันแล้วนะคะ เราก็สามารถรู้ประเภทของคำของมันได้ด้วยนะคะ ก็คือมันจะบอกเป็นตัวย่อนะคะ อย่างเช่นถ้าเป็นคำนามในพจนานุกรมก็จะมีตัวย่อคือตัว n n จุดนะคะ แบบนี้นั่นเอง แต่ถ้าเป็น คำ adjective นะคะ มันจะย่อเป็นตัว A D J แล้วก็จุดนั่นเองค่ะ เราก็สามารถรู้แล้วล่ะว่าคำนั้นน่ะเป็นคำประเภทไหน เราก็จะได้เอามาวางให้ถูกตำแหน่งในประโยคนั่นเองค่ะ เป็นยังไงคะ ไม่ยากเลยใช่ไหมอ่าลองฝึกทบทวนแล้วก็ลองทำบ่อยๆนะคะ The car is red. ใครที่เข้าใจแล้วนะคะ ก็ลองคอมเมนต์มาให้ครูน้ำดูด้วยนะคะอ่าแล้วถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สามารถคอมเมนต์สอบถามเอาไว้ได้นะคะ แล้วเดี๋ยวคลิปต่อไปนะคะครูน้ำจะมาอธิบายเพิ่มเติมเกี่ยวกับ part of speech ที่เหลือนะคะสำหรับคลิปนี้ถ้ามีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะคะ ไปก่อนละค่ะ บ๊ายบาย